คลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีจะพาเพื่อนมาทำลาบเพกา ซุปบักลิ้นฟ้า หรือทางเหนือก็จะเรียกว่า ก้อยบ่าลิ้นไม้ค่ะ แล้วแต่จะเรียกนะคะ อันดับแรกเราก็มาต้มปลาทูค่ะ เพราะจะทำน้ำพริกเพื่อเอาเป็น ส่วนผสมในการปรุงทำลาบเพกาหรือว่าซุปบักลิ้นฟ้านี่แหละค่ะ ปลาทูแล้วก็ต้มแล้วก็ใส่น้ำปลาร้านัวลงไปขณะน้ำเดือด พอได้แล้วก็ตักไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็ หั่นชิ้นขนาดที่จะย่างไฟได้ง่ายๆนะคะ ล้างน้ำสะอาดแล้วก็มาย่างไฟเพื่อให้ผิวเปลือกนอกสุก ตกจนไหม้เลยนะคะ ให้เป็น เปลือกนอกเป็นผิวไหม้สีดำเลยค่ะ ย่างไปจนกว่าจะเป็นผิวดำแตกไหม้เลยค่ะ เพื่อเราจะล้างเอาเปลือกนอกเนี่ยมันจะมีความหนาค่ะ แล้วมันจะแข็ง เราจงย่างเพื่อที่จะให้มัน ได้ส่วนเนื้อที่เป็นด้านในนิ่มๆค่ะ ได้อย่างนี้แล้วก็เอาไปล้างน้ำสะอาดเอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็ นำพริกหอมกระเทียม พริกเราก็ใช้เป็นพริกอะไรก็ได้นะคะ บอกสูตรตายตัวนะคะ ไม่มีสูตรค่ะ เอาตามความชอบของเพื่อนๆเลยค่ะ เพียงแค่ แนะนำว่าใช้อะไรในการทำบ้างแค่นั้นค่ะ เป็นเมนูอาหารทำทานที่บ้านแล้วก็นำมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็มา หั่นเพกาหรือบักลิ้นฟ้านะคะ ให้ได้ขนาดพอคำค่ะ ตอนที่เราไปล้าง ถ้ามันล้างออกยากเพื่อนๆก็ใช้มีดเล็กๆขูดนะคะ ขูดเอาผิวเปลือกนอกที่เป็นสีดำๆล้างน้ำมันจะได้ออกเกลี้ยงๆแบบนี้ค่ะ ระแหน่หรือว่าผักชีฝรั่งก็ได้ค่ะ แต่วันนี้แม่บ้านยุคทีใส่เป็น ยอด มะตูมซาอุหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสะเดาบาเรนค่ะ ที่เขานิยมเอามารับประทานกับลาบกับก้อยกับส้มตำ หรือว่าพวกซุปต่างๆนี่แหละค่ะ มันจะมีกลิ่นหอม ก็เลยนำมาใส่แทนค่ะ เพราะว่าวันนี้ผักอย่างอื่นไม่มีค่ะ เอาตามที่มีค่ะ เพราะว่าเราทำทานที่บ้านทำทานเอง แล้วก็ นำคลิปมาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยมาตักชิมรสชาตินะคะ เอาถ้าไม่ นัวดียังไม่อร่อยไม่ได้เราค่อยมาปรุงอย่างอื่นเพิ่มลงไปค่ะ และความนัวยังไม่ได้แล้วก็มาเติมน้ำปลาร้าลงไปอีกกับ น้ำพริกปลาทูเพื่อที่จะทำให้มีความเข้มข้นมากขึ้นค่ะ นี่ก็ถือว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติเพื่อนๆก็ปรับปรุงรสเพิ่มเอาตามความชอบของตัวเองเลยค่ะ คลิปนี้การทำลาบเพกาหรือซุปบักลิ้นฟ้า ก้อยบ่าลิดไม้ จบลงแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่บ้านโยกถีด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ